สถาปัตยกรรมสมัยสุโขทัยที่วัดนางพญา อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย มีเจดีย์ทรงระฆังตั้งอยู่บนฐานทักษิณ เดิมมีช้างปูนปั้นประดับอยู่โดยรอบ บริเวณองค์ระฆังมีการทำซุ้มจระนำยื่นออกมาทั้งสี่ทิศ ก่อด้วยศิลาแลงสูงใหญ่ รอบฐานเจดีย์มีเสาโคมไฟ วิหารประธานวัดนางพญาเป็นอาคารทึบขนาด7ห้องซึ่งเป็นผังที่นิยมสร้างกันในสุโขทัย ก่อด้วยศิลาแลง ไม่มีหน้าต่างแต่เจาะเป็นช่องแสงระบายอากาศ ผนังด้านนอกประดับปูนปั้นลายรักร้อย ลายแข้งสิง ลายประจำยามอย่างวิจิตรงดงาม จนเป็นแรงบันดาลใจให้ช่างฝีมือท้องถิ่น พัฒนาเป็นลวดลายเครื่องประดับเงินและทอง ที่รู้จักกันในนาม ทองโบราณศรีสัชนาลัย มรดกศิลปะสุโขทัยที่ล้ำค่า กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย